อาคูปัญจสิโขเจวาติมหะรูสุริยาวัชสาเอเตสัญจัญเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิโมมะโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาราคูนาภะสานาคาเวสาราสห ตัชกากัมพสัสสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสายสหรันติทิพาริชาปักคีวิสุทธจักขูวิหายตา ยสาเตเววนะมัสสปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนะมังอาภยันตาทานาคาราชานามาสิสุปันนโนเขมกาเขมมะกาสิพุทโธสันนหหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวิชิรหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาสวัสเสเตอิทิมัน อิทิมันโตยสันจิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสะ เวปจิตติสุจิติจะมหาราโทนะโมจิสหะ สตัญจะปริภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามากาสนังหิตวาภลิงเสนัง ราหุกัตถมุขะปามุงสมโยธานิพันพันพันหเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงอรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหิสหาลีจะอสมาจะทุเวยามะจัทธสุปนิสาเทวาจันทมคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุราคิตานักขตานิปุราคิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวาสาโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิกขาริวะอาริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจ รุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนอาเสเตทัสทากายา สัพเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนาสมหาสมนามนุสามนุสตมาทิขาทาปะทุสิกาอาคูอาคมมโนปทุสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโสสิโนทัสเสเตทัทากายาสเพสเพนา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 ตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขสะ เวคานาสาสหโอทัตตาหยะ ขยหะมาปะโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สมะ สทามัตตา <coughs> หรคชามิสกาจะทาสันสิโน ทานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิปัสสติ ทัสเสเต สถากายาสัพเพ นนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะ ยสันสิโนสัมพิตากาลามาเสฏฐาโจตินามาอะจะอาสาวานิมมานา รติโนอาคูอาทาคูปรานิมาทัสเสเตสถากายาสัพเพนนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเกสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนนาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคัจฉุง เยจัญญาทาสิสาสหปวุฒาชาติมังคิลัง โอคตินนะมะนาสวังทักเขโคกะโคโมคะตรัง นะขังจันถังวะอสิตาตินัง อสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติสะสโสภคสมิติงวนังสหัสพัมมโลกนัง มหา พัมม พิทิตติอุปันนาโนชุติมันโต อิสมกายโยยะสันสิโสปัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกวะ สวัตติโนอะเตสัจจะมัชโตอาคาปริหะปริโตปริวัติโตเตจะสัพเพอภิกันตา สินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสมาธิยังเอทาคันหะหะมัทการาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวัเตธามาโวมุญจจิตทะโจโกจิตนัง อิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกตวนะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตภสวิชุโก ตถาโสปัจจุทวัตติ สังกุโทอาสยังวสาตัญจะสภาปิญญายะภวคิตวานะสักขุมาอาตโวอามันตยิสัทธาสวเกสารเนรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชนัทภะภิกขโว เตจะอัตตปมาการุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปักยามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเปวิชิตาสังหามาพยาตีตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิเสสาวกาเตเช เตชะเนสุตตติบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปฏิตานะจะเทสวา เสวนาปูชาจะปูชานิยานัง เอตัมมังคลมุตตามังปฏิรูปเทสวโสจะเพจกตปุญญาตา อัตสัมมานาทิติจะเอตัมมังคลมุตตามังวหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิตโตสุภาสิตาจยาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตามัง มาตาปิติอุตุปัฏฐานังอุตตะทารสะสังหโหอาณากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตามังทนันจะธรรมาจริยาจะยาตากันนันจะสังคโหอนวัชนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตามัง อาราติวิรติปาปามาชาปานาจะสัญญโม อัปมาโถจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตามังคารโวจะนิวโตจะสันทุตถิจะอก จะจะกะตัญญุตากะเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตามัง ขันติ จะ โสวะจัสสตา สัมมนานัจจะทัสสนัง กาเลนะ ธัมมสักกัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตะโป จะ พมะจาริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัญชิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะ โลกัม โลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะนะกัมปติ อโศกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอทา เอตาทิสานิ กัตวานะ สัมพัทธมาปราชิตา สัพพัทธโสติคัจฉันติ ตันเตสังคะละมุตตะมันติ บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิวิตตัง อิทาวะหุรังวา สักเคสุวะยังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ เอทัมปิพุทเทรัตนปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิราคัง อมตังปณิตัง ยทัชชคาสักยมุนีสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง อทาอะสัมมาทิมนันตริกัญญมาหุ สัมมาทินาเตนะสโมนาวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจาตาริเอตสิ เอตานิยุคานิ โหนติ เตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิ อิทัมปิสังเครัตนปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทเพนิ นิกามิโนโคตมนะโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตัง วิไขหรัตถามุทานิพุตังพุชฌมนา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนาปิชาอวิรุณหิสันทา นิพพันติธีรายถาธรรมปฏิโป อิทัมปิสังฆรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชีตังเสยโยยาจายังอิตราปาชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังยัญญะสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพัมมุนาชีตังอปาริชิอปาชิตังกยิราตถารุปัสสะขันตุโน บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิมิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอตทุมเหมะอนุสสะเวนะมา มารัมปมารยมา อิติกิรยมา ปิตกาสัมปทาเนนะมา ตะเกหุมา อนาคเหนะมา อาการปริวัตตเกนะมา ทิฏฐินชานะคติยมา สัพพัพพะรูปตายมา สมโนโนคารุยะธาตุมเห อัตนาวะชเนยถา อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคารหิตา อิเมธัมมาสมตา สมาทินนาอธิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุมเหปะหะเชยะ ยถาตุมเหอนัตตนาวะชเนยถา อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัมหิ อิเมธัมมาสมตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุมเหอุปสัมปัชชาวิชะเรยะเรยถาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนิยชีวิตะมัปปมายุง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเณ เปเขมะโน ปุญญานิกายิรัฏฐา สุขาวะหิ อุปนิยติชีวิตามัปปมายัง ชะรูปะนิตัสสะนะสันติตานา เอตัง มะยัง มะระเน เปกขมะโน โลกภิสัง ปะชะเห สันติเปกโข โยทะเกกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทาเตเจตัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปะการโรติปุณณัง ทะโมธัมโมหะเวระขะติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงหชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญจยาปัสสติ อทานิมพ อะทะนิมพินทติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขปิยถาปัจจยายะปัสสติ อทานิพพินทาติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนันตาติยถาปัญญายะปัสสติ อทานิพพินทติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันหานะเมเกสุติตัง จุติยังอาตู อาหุตกิตา ตกิกา เอตันทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยะอาปันนานัง พาหุเวสรนังปันติ ปัปพตานิวนานิจะ อารามารุขเจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณะ สรณมุตตามังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธะจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอาติกามังอริยัญจะทันอัตถังคิกัง ทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตามังเอตังสรณ มาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตินังนาวะคะเมยะ นปฏิกังขา อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะ ติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัสสะตัตถะตัตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามะนุภะเร นุ นุภะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ <coughs> เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะทันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณปัญจเวกขณปาฐะแปล ชะระธัมเมมะหิ ชะระธัมโมมะหิ ชะรัง อนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณะธัมโมมะหิ อะระณัง อนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ อนาภวา ภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะบันทุ กัมมะปฏิสารโน สารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ปัสสะทายาทาภวิสสามิ เรามีกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท หรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินนัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพภยา โลกัปปะ โลกัปปัตตาจะนิโสภาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทัง เอตวาตาจะอัมเหหิสัมภนังปุญญสัมปนัง สัพเพเทวา สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัพปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา พลปัตตาปัจเจกานะ จะยังพลังอรหันตานาจเตชนะระขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตถิปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรปะหิงปะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตหะ วิหารมันทะเล เถระจมัญชานวกาจะภิกขโวสารมิกาทานปาติตาอุปาสกาขามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสท ชาตะอัทโวปาปะติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิเจปฏิจจเตสัพพะนเพปิ ทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมสัทธัมมาจราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคคโว อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนพุทธิงสัมปานุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุณณสิทธานิกัตตัสสะยานัญญามิกตา หิ เม เตสัญจะ ภาคิโน โหนตุ สัตตานันตปามานา ปามานกา เยปิยา คุณาวันตาจะ ไมหัง มาตาปิตายา ปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเย มัชฌตาเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิฐานัมเม อนุโมทันตุเตชยัง เยจิมังนปชานันติ เทวตาสังนิเวทยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเห เหตุนาสัพเพสัทธาสัทธาโหนตุอาโรดา สุขชีวิโนเขมปันทัจจปโปนหุเตสสะ สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านั้น เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลของพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ